บอกว่า ความเชื่อเรื่องนกสาลิกานะครับ1เป็นนกแห่งเสน่ห์และเมตตามหานิยม คนโบราณเขาเชื่อว่านกสาลิกาเนี่ยมีเสียงไพเราะดึงดูดใจผู้ฟัง จึงเกิดการสร้างสาริกาลิ้นทองเป็นเครื่องราง ใช้เรียกโชคเรียกลูกค้าและเสริมเสน่ห์ด้านคำพูดเนาะ ทุกคนคงเคยได้ยินนะถ้าที่ผ่านมาเติบโตมา แต่ผมเพิ่งมาแต่ก็ได้ยินมาตอนเด็กๆอ่ะพวก บางคนพวกเป็นนักร้องศิลปินอะไรต่ออะไรเขาจะชอบเนาะ ก็มักทำมาจากไม้รักไม้มะม่วงป่าหรือไม้มงคลอื่นๆนะครับแล้วก็ทำการปลุกเสกนะ หรือ2เป็นสัตว์นำโชคหากนกสาลิกาบินมาอยู่ในบ้าน หรือมาเกาะใกล้ตัวโดยไม่บินหนีคนโบราณถือว่าเป็นลางดี เชื่อว่าจะมีโชคลาภเงินทองหรือข่าวดีเข้ามาในไม่ช้า และ3สัมพันธ์กับวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางตำรากล่าวว่าถ้านกสาลิกามาอยู่กับคนแล้วไม่ยอมไปไหน แสดงว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งนกมาบอกโชคนะครับผม หรือ คุ้มครองมาคุ้มครอง โดยเฉพาะถ้าเกิดในช่วงที่เจ้าของบ้านทำบุญสวดมนต์ หรืออยู่ในช่วงสำคัญของชีวิต แล้วถ้าสาลิกามาอยู่กับคนแล้วไม่ยอมไปไหนเขาว่ากันว่า มันเป็นเพราะมีแรงดึงดูดทางบุญสัตว์บางตัวจะรับรู้ถึงพลังงานกุศล หรือบุญบารมีของเจ้าของบ้าน แล้วก็เป็นสัญญาณบอกโชคตามความเชื่อถ้าสาริกามาในลักษณะนี้ มักเกี่ยวข้องกับโชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะครับ การค้าขายหรือจะได้รับข่าวดีจากที่ไกลๆ แล้วก็บางครั้งเป็นวิญญาณบรรพบุรุษหรือครูบาอาจารย์ อวตาร มาในร่างนก น่าสงสารนะ <laughs> มาเกิดเป็นนก เพื่อให้กำลังใจหรือมอบลางบอกเหตุ เคล็ดลับถ้าใครเจอนกสาลิกามาอยู่ด้วยนะครับ 1อย่าไล่ ถือว่าเป็นแขกจากสวรรค์ 2ให้ถวายข้าวน้ำขนมเล็กๆเป็นการบูชาและจะเสริมโชคลาภให้ชัดขึ้น 3จดวันเวลาที่นกมาบางคนใช้เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเลขวันเลขเวลาเลขบ้าน 4ทำบุญอุทิศให้ครูบาอาจารย์จะยิ่งเสริมพลังบวก นะครับ แล้วก็ สรุป คือนกสาลิกา มาอยู่กับคนแล้วไม่ยอมไปไหนก็ถือเป็นนิมิตมงคล และก็เกี่ยวพันกับโชคลาภนะครับผม โดยเฉพาะ เรื่องเสน่ห์เมตตาการค้าขายและการเสี่ยงโชคนั่นเอง ก็เป็นความเชื่อเนาะ และอาจจะมีผสมความจริงลุงนะว่าเป็นเรื่องจริงไหมที่ผมอ่านมาเมื่อกี้เนี่ย
เป็นเรื่องจริง100%เลย
ครับ ไม่ใช่แค่เชื่ออย่างเดียวนะ
เป็นเรื่องจริง100%เลย
แต่ก็บอกครับใครเจอก็ตอนนี้มันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะ เพราะเพออะไรเขารู้นี่โดนจับนะครับ ยังไงก็
นี่เวลาผมไป เขารู้แล้วเนี่ยเวลาผมนอนเขาก็จะบินเข้ากรงไปนอนนะในห้องนะนี่เขานอนอยู่ในห้องเขานอนกับลูกชาย
อืม อืม
แต่แปลกนะ เล็บ ปากเขางอกมานะงอกยาวเนี่ยผมพาไปตัดประจำเลย
อืมให้ใครตัดอะครับ
อืม หมอ
อ๋อเหรอ
รักษาเนี่ย
อ๋อสัตวแพทย์เหรอ
ผมไปตัด
ตัดเองไม่ได้เหรอ
ใช่ บอกว่ากลัว ให้เขาไปตัดออกเขามีที่ตัด พาเขาไปตัดที50
อืม
บาทมันยาวมันยาวตรงนี้โอ้ย ยาว นี่เลย
แต่โดยธรรมชาติอะ
ยาวมากๆเลย
ถ้ามันอยู่ตามธรรมชาติมันต้องไปจิกจิกอะไรให้มันไปทู่ลงอะใช่ไหม
ประมาณนี้
อืม
ยาวยาวยาวสุดๆบางทียาวจน เป็นอันนี้เลยอ่ะ ขาเขาน่ายาวแต่ก็เวลาตัดว่าผมก็เก็บไว้นะเก็บไว้ให้ลูกชาย
อืม
เพราะเขามาผูกพันกับลูกชาย
อืมแล้วโบราณเขาว่าอะไรไว้ไหมว่าเก็บไว้แล้วไปทำอะไรยังไง ปากมันเนี่ยครับ
อันนี้ไม่ได้สืบประวัตินะ ไม่ได้สืบประวัติ เขารักผมจะตายเดี๋ยวส่งรูปไปให้พี่โชคดู
อืม ครับ
ตอนนี้เขามาใหม่ๆเขานอนกับผมนะ เขานอนกับผมมาอยู่กับผม ตัวนี้มันเป็นครอบครัวในบ้านแล้ว
นี่เดียว อืม ตอนนี้ลุงนะหายเจ็บคอยังเนี่ย
หายละหายละ
อืม เออเอามาเดี๋ยวเราวกเข้าเรื่องผี เดี๋ยว